มาแล้ว มึงดูห้องดิเต้ยมึงดูห้องดิ
เลือดแม่
กูแบนเออร์ซ่า
กูบอกแล้วมึงต้องเจอ
ไม่ได้เล่นว่ะ
ไอ้สิบหกนั่นใครวะ
ไอซีบอกนั้นโมเนตโมเนตโมเนต
เนี่ย ไอ้ไลฟ์กูได้ติ่งอะ แล้วมึงเจอเหี้ยแฮมเบอร์เกอร์อีกอะเหรอ
เริ่มพร้อมยังไงเต้ย
กูติบไป กูติบกูมึงเออ โดนด่าแน่เลยว่ะแต่ก็ช่างแม่ง กูมาเอาความสุข
อ่ามาแล้วเหรอ โอ้โห ถ้าฝั่งหนูก็เลือกเทคกี้
อย่า
น่าเกลียดเกินถ้าเลือกที่เชี่ย
It is your turn to pick.
ปรับจอก่อนดูให้กูด้วยกูติ ที เอ วะ
แย่แล้วไอ้เต้ย
ทำไม โมเนตคือใครดีกว่า
โมเนตไงโมเนตอะ
ทีมอะไร
แอสเตอร์
ไม่โหด
โหดเจ็ดศูนย์เลยนะเว้ย มันดูดิมันเล่นกางก้าไปที่ไหนอะเต้ยมันเลเวลสองอะ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย pro player มันต้องเล่นเป็นหลายตัว แอสเตอร์โมเนต
ก็จริง
มิวแม่งก่อนเลยว่าเดี๋ยวแม่งซัดกู
เออมิวแม่งก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอาการมันก่อนแล้วกันมันพูดยังไงน้ำเสียงก่อน กังก้าทีเอนี่ใครได้เปรียบวะ
พีเอ
โอ้ยเหี้ยนี่ mid player มึงดูสกอร์มันดิ ค่าขั้นต่ำสิบหกตัว
ไอ้ ดูดิอะ แล้วไอ้เนี่ย
เออมันเล่น carry
ออร่ามันไม่จับเลยวะ
พี่โจน
ไอ้เหี้ยดามี่โจน
ดาวิโจนจูเนียร์
ดามี่โจนจูเนียร์
อันนี้อันนี้ดาวิโจนจูเนียร์
Prepare for battle. The battle begins.
เฮ้ยเลนล่างเราแพ้นะเว้ยกูกระโดดไม่ได้แล้ว
มินิกเหรอ
แบบแพ้ทางอ่ะเออมันกดหนามแล้วกูจะตายเองเว้ย
แพ้ทางคนอย่างเธอ
กูต้องทำ กูทำให้ดูปะ
กระโดดล่อปะล่ะ
ไม่ได้กระโดดรอบไม่ได้เลย
ให้สายตูดสายตูดอะแล้วเดี๋ยวให้มันหนามลั่นอะ
ไม่ได้มันก็แค่รอกูแบบมานานรถปะ
ไม่เรียนกูน่าจะระเบิดมั้งถ้ามึงกระโดดมาได้
เฮียโมเนตโดนกดไลเตอร์กูเห็น
<laughs> ยังเลยสัตว์คลิปกูติเลนกูยังไม่จนเลย
มาโดนแล้วเฮ้ย ไปครับ
มีดิ ไอ้ที่อะไรกันวะ
มันเป็นเพียวหรือเปล่า
เล่นดับกันปะ
เล่นดอกไม่น่ากันปะ ก็มันเป็นเพียวอะ เต้ยมีหกยังมันจะตายแล้วเดี๋ยวกูโดนอีกสามวิ สามวิ เฮ้ย เล่นเป็นปะเนี่ย
ใจเย็นไอ้สัตว์มันเอา
กูลากกีมนะเพื่อน
เออ
แต่กูลากไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไร
ฮุกดิฮุกดิ
แป๊บนึงไอ้สัตว์ เด็กแม่โกงจัด
ไอ้ฮีโร่มึงเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยบัตรซีกอะ
สกิลมันยังอ่ะ อุ้ยยังไม่โกงจัด
เรื่องมัน ไหนโกงวะล่ะ
เต้ยกูตายแล้วเต้ย กูกูมีแฟนที่ไฟ ยังไม่โกงจัดเอาเพิ่มไปเลยกูไปละ
ไม่รู้ว่า
กูไม่กล้าโดดเลยมันมีหนามอ่ะ
เออชิวชิวชิว
อ้ำ
ดึงยิบได้ปะ
ฮะ
ดึงยิบดึงยิบ ดึงตอนสิบสิบเจ็ดอะ
รู้รู้กูเล่นเป็นเว้ยเฮียอย่าสอนได้ปะ อย่า
เจ็ดแม่เลือดเต็มไรสัตว์
ถ้ากระโดดใส่ติกตอนเปิดหนามนี่เลือดลงสองเท่าปะวะ
ตาย เออตายเองเลยตายเองเลยเออเหมือนฮัตก้า
สองเท่ายัง สมเพศ
วิ่งไวจังวะ
เดี๋ยวกูแตกกีไปลูกพี่อยู่ก่อน เว้ยทำมาเป็นบอกเวลาแตกกีมึงยังแตกไม่ติดเลยเฮียหน้าตีน
ดังดึงยีบไงก็เห็นมึงดึงไม่ติดอะ
มันขาดกูไหมล่ะ กูโดดไม่ได้เว้ยเต้ย มันวิ่งไวจังวะไอ้เหี้ยเลือดกูก็เต็ม
ใจเย็นมันได้แค่ในเลน
เดี๋ยวนอกเลนมันโดนเหรอ
นอกเลน นอกเลนเดี๋ยวเราก็โดนอีก
นอกเลนเราโดน <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ชิวๆบอกว่าเพื่อน
ไปฟาร์มละ โชคดีทำอะไรก็ทำอ่ะไปละ
มึงทำเลนกูไว้ดีมากอ่ะ
มึงตายของมึงเองไอ้เหี้ย
มันวิ่งเร็วจากเลนอื่นวะเหี้ยบัดซบจริง
มันวิ่งเร็วได้ยังไงวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้จริง ให้กูโดดให้ทีหนึ่งปะ สามารถถูกปะ
ไม่ได้หรอกมันมีสกิล
ดูดิมันวิ่งเร็วได้ไงวะ ได้ฮุกดิ
รอเหี้ยล่ะ
เย็ดแม่มึงเสียเหรอไอ้ดอก
แม่มึงผิวมากมั้งไอ้สัตว์
แม่งหิวมากไอ้เหี้ย
โดนกู solo queue ไปดิ นี่เลนบัดซบจริงไอ้เหี้ย
อย่ามาดูดเวลกูนะเว้ย
มันจะซื้อเซนที่วาดอะ
อะไรนะ
ซื้อเซนที่วาดแล้วมันดิ
เสียใครอ่ะ
เป็นกลางอะ มันโดนไม่ไหวเลย
ซื้อเองดิไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เอาซาลาเปาหมูสับลูกหนึ่งกูเสพ
กู เต้ยเต้ยมาตรงระเบิดไอ้เต้ยวิ่งเข้าระเบิดดิ
เย็ดแม่กูตื่นเต้นเกินไอ้สัตว์
ดูดิแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งเข้าระเบิดมันตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็น
โอ้โห
เอากิ้งเปลืองสัตว์ไอ้เหี้ย
กูตื่นเต้นนะดิ
มึงวิ่งเข้าระเบิดดิ โอ้ยเหี้ยเครียดว่ะเครียด
มันวิ่งไวจังวะไอ้เหี้ย ว่ากูไปทำเกมก่อนดีกว่าวะ
ไม่ มึงกูวางระเบิดสตันแล้วมึงวิ่งเข้าระเบิดปุ๊บมันติดสตันมาตาย
บุชเชอร์แจกตังครับไม่เป็นงานเลย
โทษทีเพื่อน ดูก่อนคลิป
Now you must
แล้วแต่ skill ไปแล้ว
what comes next. Your middle tower is
เราเองไปอาน้อยเดี๋ยวคนอื่นมันก็แบกเรา คิดอย่างนี้ดีกว่า
ในสุดก็มีตลกให้กูดู
ไอ้เต้ยตายอีกแล้ว เอ่อทีบี
Tower.
กูจะหกอยู่แล้วสัตว์
ซัดมังคาป้อมสองเลยเหรอ
ไอ้เต้ยที่ป้อมสองไอ้เต้ย
เออ
The enemy attacks your middle tower.
ฮุกแม่งดิเหี้ยไม่ชอบอ่ะ เอาแม่งดิ กัดแม่งดิเต้ยเดี๋ยวกูบล็อกเดี๋ยวกูบล็อก
ทำไม่ได้
อ่ะกูบล็อกนะเต้ย ไอ้ไอ้
skill ดิดอก
กูตะเกียวอยู่ไอ้เหี้ย
เออ เหยียดแม่มันรู้
ไอ้มันรู้ว่าที่นี่ถิ่นใครที่นี่ถิ่น
มั่ว
เออ
ใคร
โดนไปดิ
เนี่ยวิ่งเข้ามาดิ วันไปวันไปทูไปที ถ้ามึงฮุกไม่โดนอีกนะไอ้สัตว์ตดก่อนนะเอาคักเอาชัวร์
โตดทำไมอ่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
มาดิ จั่วปะล่ะจั่ว จั่วปะล่ะ
นี่ไง นี่เรียนเราแม่งสตองดีกว่าเต้ย
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็มึน
วินเดอร์เบิลวินเดอร์เบิล
ไม่ได้มาเพื่อกดดันอ่ะ
กาดอะดิกัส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  กูมาเพื่อเดินเกมมาดิกูไม่ได้มาเพื่อเอาชนะเดน เอาดิ เอาดิมึงอย่าขวางดิ โหกูจะเอาเอ็ง
ด่าน้องเกียร์เหรอ
ด่าหมดไอสัตว์ขวางกูอะ เส้นทางนี้กูจะมาสเต็ง
แล้วลากไปของกูใช่ป่ะเพื่อน
เอาเลยเพื่อนคุกรูนก่อน พอวิ่งไหวอะมาดิ เอาเอ็กมาร์กมาก็มีเรื่องอะดิ มีเรื่องอะดิเดินเกมอะดิไม่ได้มาเพื่อเอาชนะในในเลน แม่ดูดิ
เฮีย
โหนี่ของกูนะเว้ย ถ้ากูเห็นมึงกินโกรธนะ
เอาเร็วเลย
ทำไมวิ่งไวยังวะ
วิ่งไวดิเฮีย
จะตายแล้วไอ้เต้ย มึงมากัดกัดมันได้นะเว้ยเลนล่างอ่ะ
กาสโดนหนามปะล่ะ โอ้น้องเกียร์มันรู้ว่าดิน้อง น้องแอบในป่าสิแล้วค่อยโผล่อะ เติมเกมมาดิเกิดมาเพื่อฆ่าคน ไม่ได้มาเพื่อฟาร์ม น้องนี่ไง โดนดิไอสัตว์
การ์ด
เงินมันจมแล้วโดนกูกัสคอไปเมื่อกี้ อ่านั้นต้องหลบอ่ะเจอกูก็ต้องหลบหมดอ่ะ ลองเหรอลองเมื่อไหร่สัตว์ อยากลองกับกูเหรอ ว่ากูแม่นแค่ไหนอ่ะมึงก็ดูดิ
ไปเปล่า
มาดิ
ไป
เอา
สัตว์
เปล่า
พี่เต้ยพี่เต้ยเกินไปปะ
ลองวะล่ะมาดิกูไม่สนหรอกว่ามึงจะเป็นใคร
เฮ้ยเกินไปเปล่า
เต้ยพอแล้วพี่เต้ย
อยากจะลองอะดิ
พี่เต้ยพอพี่เต้ย
แยดแม่ แล้วมันไหวปะล่ะ
พี่เต้ยไม่เอา แต่กูยังไม่ได้ระเบิดขาใครเลยว่ะเกมนี้ สงสัยโรยลาว่ะเต้ย
<laughs> มาดิทำการอ่ะประกอบร่างอ่ะ
เอาลากเหรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์กูเกือบฆ่าแต่ไม่เป็นไร
เนี่ย
ไหวคือไหว
เอาโบเหรอ
แม่คอมโบผ่าโบอะ
โบข้าวเพื่อนไหน
ผ่าโบไอ้ตัวบา ช่วยกูดี อึดกว่านี้ รอดรอด มาถึงแค่มาถึงอีกฝั่งอะ
แต่โคตรเหี้ยอะไรสัตว์
กูจะฮุกปัดสีกันสัตว์ ไม่เป็นไรไม่โกรธกูหรอก pro player มันต้อง ชิวๆอยู่แล้ว
ต้องลงมาลงไม่ได้เหรอ
กระโดดแต่ดิ กูทีบ อีดอกกระโดดดิอีดอกบอลกระโดดสวย เอาวะทีมกูไหวทีมกูไหวอยู่
อยู่นะไม่มึงไม่ได้พากไอ้เต้ย
ไหวอยู่
รบกวนเงียบ
เออเออ
ตายละ เฮ้ย
อะไรโคตรเหี้ยเลย
บอกแล้วไอ้เหี้ยนี่ของจริง
เฮ้ยไม่เป็นไร
แล้วสติ๊กก็มีไม่ใช่
มันไม่ใช่ตำแหน่งขนาดไอ้เต้ยไปแย่งตำแหน่งมัน
ใช่เหรอ
เออ
กูเตะมาดิ
มันหนึ่งสามอ่ะไม่ไป
แล้วมันหนึ่งสี่สามด้วย
เออ
โอ้ตรงนี้ไม่ได้ว่ะมุมนี้เหี้ยเกิน เอ็กมาก็ดิ
การ์ดเหรอ
เออมาเดี๋ยว หลบอืมไม่ต้องก๊าซ อัพสามก่อนไอ้เหี้ยเอาเต็ง
เหี้ยเจ๊กี้เมื่อกี้รัดช็อตที่หายเว้ย
กระดาษฟ้ามันก็ต้องมี
ของของน้องมีเหรอ
ก็ต้องมาดินั่นน่ะน้องติก แล้วก็ชิบหายว่ะ
ที่อะไรน้องเต้ยตายได้สัตว์
เพื่อทีเพื่อที
ระเบิดอยู่ขวาไอ้เต้ย
ระเบิดอยู่ขวาแต่พี่ตายไปแล้วดิ ไอ้เหี้ยมันจู่โจมมาดิ สายฟ้าฟาดอ่ะ
ระเบิดอยู่ขวา
จริงแล้ววะ
ระเบิดอยู่ขวา
เหี้ยยำว่ะ เหี้ยมันเริ่มมีตังค์แล้วดิเพื่อน ไหนระเบิด
ระเบิดแล้วเต้ย แปมกัสกัส
เอาโทติกเป็นลม ไม่เป็นไร อันนี้รวยอยู่เดี๋ยวมันแบก
ใคร
เอ่อสักคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่กูรวยเหี้ยล่ะเดินไปเดินมาเนี่ย
เหี้ยสลากสแตทมันแน่นจริงว่ะมึงดูดิดูสแตทแม่งดิ
แต่มึงจะวางตรงไหนนี่อยู่นี่เนี่ย
กูหลบละ ไอ้เต้ยกูตายแล้วเต้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุ้มปะ
กูฆ่าไปแล้วฆ่าดูมาแล้ว
คุ้มไหมคุ้มไหม เออ ช่วยโมเนตเดี๋ยวนี้ไอ้เต้ยโมเนตกำลังจะตายฮุกมันเลย ฮุกมันเลย
โอ้ยแม่กัดแต่คำเดียว ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไร เตี๋ยเตี๋ยเตี๋ย โอ้ยโอ้ยเตี๋ยไม่ไหวละเตี๋ยไม่ไหวละ เตี๋ยสลากเย็ดแม่ มาน้องอยู่ข้างๆพี่ ไม่ไหวอะโอ้ย
ไหวเต้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมั่วจัด
สลากมันอะไรวะนะ ถ้าเกิดเจียกดแชทฟิลอ่ะขำอ่ะ
ไอ้เต้ยมันมันมันอ่อนจริงไอ้เต้ยอ่ะเล่นไม่เป็นเลย
อ่อนเหี้ยอะไรล่ะ
มันการ์ดการ์ดใครไม่ตายเลยเต้ยช่วยน้องดิ
น้องไม่ถอยเลยน้องวิ่งใส่ อะไรอ่ะที่กูเห็นเหี้ยลอยผ่านหน้าจอกูแบบนี้
โดดมาเลือดจะหมดแล้วโดนสกายเล่นไอ้เหี้ย กัดมันดิเต้ย
รักเหี้ยอะไรล่ะ สลักตีดิตีตี
ลองซื้อเขียวไหมเต้ยกูว่า
กูไม่มีกูไม่มีวะอะ
ลองซื้อเขียวอ่ะ
เออกูจะ
น่าจะดีอยู่
ตีตีตีเอาว่ะอีดอกที่มันเซ็ตได้สลักตีดิมันเป็นนะดิ
ไม่ทีเอจริง
อีดอกที่มันเป็นอยู่ไอ้ดิน
เต้ย คนที่ได้ไป ที ไอ นะเว้ยเอ้าโซโล่คิวไอติกแล้ว
โอ้ย เอาเงินมาวะ
จีโอไปแล้วอ่ะ จีโอเดอะ
เสียแม่งปักเซนที่ได้อ่อนหัดมากเลย
ไอ้เหี้ยกูฮุกมันตอนมันโดนแรปเจอร์มันยังไม่ไม่ไม่เกิดแม่ด่ากูสักครั้งเลยเนี่ย เนี่ยจิตใจมึงไม่นิ่งดีวะ หรือว่า player แข่งมันต้องงี้วะ
กูกูกู
มึงเห็นไหมเขากินขวดมาตั้งแต่ตรงนู้นอะ
ไม่เห็น เดี๋ยวกูระเบิดเซตตรงนี้ ระเบิดสูตรไดเต้ย
เอาเถอะจะระเบิดสูตรระเบิดตูดอะไรก็แล้วแต่มึงอะ
ได้เหรอ เฮ้ยมันวาร์ปเนี่ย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 ดึงไอ้เต้ยมึงดึงมันดี
เดี๋ยวดีไอ้สัตว์แป๊บนึง นี่ไงดึง นี่ไงไอ้สัตว์
โอ้มึงไม่เป็นเลย
มึงบ้าเปล่า
ไอ้มึงรอมันมาหามาก่อน
ไม่ได้เช็ค item มาเลยไม่เป็นไรกูวิ่งกูโดนดูมแต่กูวิ่ง ตันหมดเลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโนบีกิบี้โนบีกิบี้ แป๊บนึง
ฆ่าไอ้ตีก่อนเกลียดว่ะฆ่าแม่งเลยสัตว์
ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหกระทืบ มีแต่คนวาร์ปหนีอุ้ย
Solo queue solo queue
เอาวะ ไม่เป็นไร
มึงดึงมันแต่แรกมันตายไปได้เออ
มันมี บี เค บี นะ
solo queue solo queue
เย็ดแม่พูดอย่างกูมีบิงไอ้สัตว์ยืนคนละจุดเลย กูจะฆ่าดูมตอนแรกอะ
อาร์ พี เอ ซี
พี่เธอเก่งมากครับตายทั้งทีมเลย
กูไม่ระเบิด ที เอ แน่มันไม่มีทางตายเว้ย
ดีป่ะ
กูไม่กูไม่ระเบิดมันนะเว้ยเต้ยอย่าพยายามอย่าฮุกมันนะเว้ยกูจะไม่กดระเบิดนะเว้ย
แล้วตรงนี้มึงมึงบอกให้กูฮุกเดียเลย
เมื่อกี้มันแบบมันวาร์ปอยู่ไงถ้ามึงฮุกมันกดที่อะไรไม่ได้ตอนมันวาร์ปอะ
จริงเหรอ
เออ กูไม่ระเบิดมันแน่อะ
โอ้ยเฮียนูริฟายว่ะ ไม่เป็นไรมันผ่าน บี เค บี ไปเรื่อยๆ
อะไรที่อะไรทีมตายหาหมดเนี่ย
ไม่ตาย รอด ให้มันรูดแล่นไปก่อนเดี๋ยวมันก็จัดการมันใช่ไหมล่ะ ตามสไตล์ของมึงอะ
เป็นกูอีกแล้วเหรอ
เออ
Do what now? Tons of fun on the run.
ติมันรอดไปได้ไงวะไอ้สัตว์
Ollie, ollie, oxen free. Give me a hand, stop. I'm not
ไงวะเนี่ย
You think a few pinpricks are gonna hurt me?
สลักตายแล้วไอ้เต้ย
Well, there could have been something there.
แป๊บนึงนึง
รอดมันอ่ะ อุ้ยกูแถบกูแถบกูแถบ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูตัดคลิปให้
ไหวอยู่กูไปแบ็คได้นะ
ไม่ต้องกลัวมันไม่มันเอาว่าไม่ได้เดี๋ยวกูตัดคลิปมันเนี่ย
โอเคโอเค
ถึงมือกูตลอด
<laughs> หัวเคนด้วยเหรอเพื่อน ไอ้ด้วงมันเกิดแล้วนะมันน่าจะหาตัวมันอยู่
เดี๋ยวมันก็ตายถ้ามันมาหากูอะ
ชัวร์ตาดิ
กูบอกมาแล้วว่าเดี๋ยวมันก็ตายถ้ามันมาหากูอะ
อ้าว <laughs> เป็นลมมาดิ มาแล้วว่ะอีกตัวหนึ่งมึงน่าจะสู้ไม่ได้
จับกูอีกแล้วไอ้เนี่ยมาจับกูทุก
What's up?
สมองอีกแล้ว มันซื้อแล้วไอ้เต้ย yes yes
Power on it.
ไม่ไหวป่ะวะ
ไม่น่าไหวนะตรงนั้นวิชั่นมันปะ
Mind any puddles? Tons of fun on the run.
กูไปที่ป้อมบนก่อนเดี๋ยวกูมา ได้ป้อมบนอะไรได้เราเอาอยู่ มันซอยอยู่ไอ้เต้ย
ต่อยก็ต้องโดนกลัวดิเพื่อน
กัสกัส มันโดนกูตันมันโดนกูตันมันโดนกูตัน เว้ย แล้วกูตายแล้วเต้ย วาย ทีได้ไหม ที่บ้านเธอมีอีกไหมอาทีอ่ะ
วิ่งออกไปได้เพื่อนเพื่อนรัก
เฮ้ยมันมันมัน
อ่า sentry sentry เอามันดิมันอยู่ตนเดียวอะดิ
มัน โดนกูเพื่อนการ์ดกูบายแบ็กมาวะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
กูสาสตันแล้วนะเว้ยทามมิ่งอ่ะ
เออสวยสวยแล้วสวยแล้วแต่มันมันเมียเนี่ยดิ หนักคู่
ไม่เป็นไรกองกำลังกูก็กำลังจะเดินได้แล้วเดี๋ยวกูเล่นสายตีแม่งเลยดีวะ
เฮ้ย
แล้วถ้ามึงเก็บไม่ได้ได้ดอก
เก็บเก็บ
มันไม่โอ้มันเก็บไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอ
กัส เออไม่เป็นไรไม่มีบี
้ย
บี แล้วกูติดใจเย็นเพื่อน
โดนทำยิงได้ไม่เป็นไร ได้ฮุกดิ
กูติดกูติด
ได้ฮุกดิ
สวยเพื่อน
เย่บาแบ็ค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 
มานากูหมด I no mana I no mana bro หนีไรสัตว์
เก็ตเอาเก็ตเอา โอ้
It's okay it's okay it's okay ได้เว้ย เจ็ดแม่แล้ววางของไว้เต็มไม่มีไม่มีใครเลยจะเก็บของได้
มันเป็นอย่างนั้นไปได้ไงวะมึงไม่กัดกัดมันวะ
กัดเฮียอะไรบิงเข้าไปก็โดนตันแล้ว
แม่เจียตายแล้วเต้ย เต้ยกู double kill เลยเต้ยกู double kill กู double kill มันโดน carry มันโดน
สวยสวยสวยดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
carry มันโดน carry ผมได้ผมได้
บวกได้ก็บวกดิ
มันทีมเต้ย มันบินวอล์กอยู่มันบินวอล์กอยู่
ตรงไหนวะ
Hey!
โอ้ my god ไหนอะ
นั่นน่ะ นี่อ่ะไปแล้วบอกให้มันเอาเจไปเอาไปใช้มันมันมีนี่กะ
Holy shit.
Go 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 go
ไม่อยากใช้เลยเพราะกูจะตาย ทำไงเดี๋ยวว่ากูโดนทีเอตีตายอะ
ออกลิงเคนป่ะล่ะ
no what no what
คิปเปอร์เกมป่ะ รอดเปล่าวะ
โดนไอ้นี่ทีมประเทศรอดยังไง
แต่เรากำลังจะแพ้ละ
ไม่แพ้ไม่แพ้กูมา
ตรงนั้นโนบอม ขึ้นมาตรงนี้ เราแพ้แล้วเต้ย
กัสกัสแบบสองคนโอ้โดนใบต้องบีบีแล้วว่ะคนรัก ไอ้เหี้ยกูตดแบบเหม็นตดตัวเองอ่ะ
มันกำลังแบบมีความสุขมากๆในหลุมในหลุมมลพิษอะ
กูลากกูลากไปกูลากไป
ตรงนี้ตรงนี้ได้
แม่กูโนมานาว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่ได้มันมีอันนี้ไง นี่ของกูเต็มว่ะ
ถ้าเป็นไอ้แก้ฮีโร่ปกติมันตายหาแล้วเว้ยวิธีเป็นหมดยัง เปิดอ้วกไอ้เต้เปิดอ้วกไอ้เต้ไอ้เต้เปิดอ้วก no buy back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  go
มึงว้าใส่กูไปยังไงกัสกัสกัส
กัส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 
ไงอ่ะเพื่อน
สวยเพื่อน
เจอกูกัสไปดิ
พวกเราสองคนแท้ๆไอ้เหี้ย พวกเหี้ยนี่ไม่ทำครัวอะไรกันเลยไอ้พวกเปรต
The enemy's middle tower has been destroyed.
กัสกัสอีกกัสอีกกัสอีกกัสไม่ปล่อยกัสไม่ปล่อย
ชักธงขึ้นเสาไปแล้วไอ้เต้ยชักธงขึ้นเสาไปแล้ว แล้วกูก็ยิง ต้องถึงเวลากูยิงเองไอ้พวกเหี้ยกูยิงดิเต้ย อื้ออื้อ เอ๊ะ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 
The enemy's middle barracks
ถึงเวลาที่กูต้องมายิงยิงยิง
ดูมกูอ่ะเอาดูมาดิไอ้สัตว์ดูมาดิกูเดินไปฉี่แล้ว
กูยิงอยู่ กูยิงอยู่
ตลกตอนพวกกูประกอบร่างกันมึงตลกปะล่ะ ฉี่แป๊บนึง